ส่วนนี้หนาขึ้น แสดงว่าห่างไกลจากสุขภาพดีมากแล้ว
ต้องแอบใส่แผ่นแปะตับแล้วทำให้ทุกคนประหลาดใจ
ฉันเริ่มจะเสียใจแล้ว ฉันเสียใจที่ไม่ได้ติดนิสัยนี้ก่อนหน้านี้ ตอนแรกนึกว่าของปลอม ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นจริง
ฉันซื้อแผ่นแปะป้องกันตับ ไม่ใช่สติกเกอร์หกอันของแท้ ขอราคาคืนหน่อยค่ะ ถ้าแพงไปก็คืนได้ครับ ตอนนี้มีการจัดส่งโดยตรงจากผู้ผลิตต้นทาง ปรากฏว่ามีเงินสามกล่อง คุณสามารถซื้อหกกล่องตอนนี้ แบรนด์องค์กรขนาดใหญ่ วันนี้เราจะเพิ่มแต่ปริมาณแต่ไม่เพิ่มราคา เก็บไว้โพสต์เป็นเวลาสองสัปดาห์ กลับมาบอกความประหลาดใจเล็กๆของคุณให้ฉันฟัง หลังการใช้งาน ยังมีพุงใหญ่และชอบผายลม หลังการใช้งาน ยังมีกลิ่นปากท้องอืดและแสบร้อนกลางอก หลังการใช้งาน นอนไม่หลับและฝันมากมาย โปรดบอกทุกคนด้วย ยากมากเลย เพราะมันมีสาระสำคัญในการปกป้องตับ ผลที่ได้คือแทรกซึมลึกเข้าไปในตับได้ เพียงเพราะเราเป็นโรงงานโดยตรง ไม่มีลิงกลาง ราคาขึ้นทีละชั้น แขนขาไม่อ้วนแต่พุงใหญ่ เล็บมีเส้นแนวตั้ง ท้องอืดและอิจฉาริษยา แม้แต่คนที่ปากแห้งในตอนเช้า หยุดใช้ทางเบี่ยง นี่คือสิ่งที่เชี่ยวชาญด้านปัญหาตับ หลังจากวิจัยและพัฒนาหลายปีเพื่อผู้ที่มีภาวะตับถูกทำลาย เราแลกประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อชื่อเสียง แทนที่รอยยิ้มของคุณด้วยการประเมิน อย่าหลงกลนะทุกคน แผ่นแปะป้องกันตับของแท้ มีลักษณะเช่นนี้ ตราบใดที่คุณติดมันไว้เป็นเวลา ห้า นาที คุณจะรู้สึกสบายใจมาก ดังนั้น จะระบุแผ่นแปะป้องกันตับของแท้ได้อย่างไร ลองดูที่หมายเลข แผ่นแปะป้องกันตับของแท้ของเราแต่ละกล่อง มีใบรับรองเครื่องมือแพทย์ทั้งหมด มองหาบรรจุภัณฑ์ครั้งที่สอง มองหาบรรจุภัณฑ์สีน้ำเงิน นี่คือแผ่นแปะป้องกันตับของแท้ ประการที่สามดูที่ปริมาณ เราสามารถเพิ่มสติกเกอร์ได้โดยตรง หก ชิ้นต่อกล่อง บรรดาพ่อค้าในตลาดที่แซงทำเป็นพวกเรา คุณเลียนแบบผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อหลอกลวงเรา มโนธรรมของคุณไม่เจ็บจริงเหรอ ปากมีกลิ่นไม่ดี น้ำลายไหลขณะนอนหลับ เล็บมีเส้นแนวตั้ง ท้องอืดท้องเฟ้อท้องโต ปัสสาวะสีเหลือง การตดมักทำให้ตาแห้ง มองเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจน รู้สึกไม่มีพลังและอาการอื่นๆนั่นคือตับไม่ดีแล้ว วันละสองครั้งดูดซึมอ่อนโยนและง่ายดาย ใช้กับจุดฝังเข็มบนร่างกายมนุษย์ สารออกฤทธิ์เข้าถึงลึกถึงตับ บำรุงและปกป้องตับได้อย่างแม่นยำ ไม่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก คุณสามารถเตรียมที่บ้านได้ เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับอย่าซื้อผิดนะคะ อย่าลืมมองหาผลิตภัณฑ์ของแท้ ผลลัพธ์ดีไม่ดีคุณต้องลองเอง และเราเป็นโรงงานคลังสินค้าที่รับออเดอร์ ส่งตรงถึงมือคุณ เพื่อนที่ได้ดูคลิปนี้วันนี้ สินค้าขนส่งโดยตรงจากคลังสินค้า ส่งตรงจากโกดังถึงประตูบ้านคุณ คุณไม่ซื้อมันตอนนี้ ฉันไม่เข้าใจมันจริงๆ เพราะฉันพลาดโปรนี้เหรอ มันหายไปใจแล้ว คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด